กระทรวงการคลังขอใช้เงินงบกลางเหลือจ่าย นะครับเพื่อเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือที่เราบอกว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่จะได้รับโครงการนี้ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน 13.4 ล้านคน นะครับซึ่งในการจ่ายเงินครั้งนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังขอเงินเหลือจ่ายจำนวน 22,780 ล้านบาท นะครับโดยการเติมครั้งนี้จะเป็นการเติม2ครั้งนะครับ จะเป็นการเติม2ครั้ง นะครับ โดยจะเติมให้ครั้งละ850 บาท ระยะเวลา2เดือน คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม นะครับหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังได้300อยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกา300บวกอีก850เป็น 1,150 ธันวา300บวกอีก850เป็น 1,150 เช่นเดิมนะครับก็จะเท่ากับว่าได้รับเติม2ครั้งเป็นจำนวนเงิน 1,700 บาท นะครับสำหรับกลุ่มแรก สำหรับส่วนอื่นสำหรับคนละครึ่ง plus ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ประชาชนผู้เสียภาษี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถนำหลักเกณฑ์และรายละเอียดเข้าในการประชุมครม.ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าในวันอังคารหน้าและจะไม่เป็นการล่าช้ากำหนดการยังเช่นเดิมนะครับมีเงินเพียงพอในการดำเนินโครงการนะครับครบถ้วน นะครับก็ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คนที่ได้รับเงินเติมเข้าไป จะไม่ใช่ลักษณะที่ต้องจ่ายคนละครึ่งนะครับ เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยดังนั้นเงินที่เติมเข้าไปเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้ทันที ไม่ต้องมีส่วนที่ต้องควักอันนี้คือความต่างเล็กน้อยนะครับ